เอาล่ะก็กลับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมเองนะครับ UNLuckyBoy ก็วันนี้เราจะมาซื้อเป็น Honkai Star rail นะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกนิดนึง ก็จะเป็นการสุ่มไอดีโล Honkai แทนนะครับ ก็แป๊บนึง วันนี้เราจะมาสั่งซื้อเป็น ไอ ดี สามร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ ไอ ดี สามร้อยบาท การสั่งซื้อก็เหมือนกับ Genshin เลยนะครับ มีทั้งจ่ายธนาคาร TrueMoney Wallet นะครับ ธนาคารก็โอนตามบัญชีที่ขึ้นหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่สลิปโอนเงิน ใส่อีเมลนะครับ แล้วก็กดยืนยันชำระเงินไปเลยนะครับ ส่วนทางตัวผมเนี่ยจะสั่งเป็นทาง TrueMoney Wallet นะครับ TrueMoney Wallet คือการใส่ซองอั่งเปา แล้วก็ใส่อีเมลเหมือนกันนะครับ เราขอผมขอใส่ซองอั่งเปาแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ หลังจากเราใส่ซองอั่งเปาเสร็จ เราก็กดยืนยันชำระเงินไปเลยนะครับ โอเคแล้วครับ แล้วก็มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ถ้าถ้ามันขึ้นทางอีเมล ผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ว่ามันขึ้นตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปล็อกอินกันในเกมเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ก่อน ไอ ดี Pass แล้วก็ ไอ ดี เกมนะครับ โอเคครับ หลังจากกรอเสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบโอเคครับ ต่อไปเราก็กดยอมรับทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี Asia นะครับ ก็เหมือนกับ Genshin เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำเหมือนกันนะครับ ปรับนะครับ เดี๋ยวมาเรามาปรับกัน นี่นะครับ เอเชีย กดยืนยันอ่าตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับ ตอนเดี๋ยวเราก็เช็คเวลกันนะครับ เวลก็สี่สิบนะครับ แล้วก็อย่าลืมรับจดหมายด้วย เช็คในกระเป๋าด้วยนะครับ โอเคครับ โลเราก็มีอยู่ทั้งหมด สองหมื่นสี่พัน กว่านะครับ แล้วก็ตั๋วตั๋วสุ่มสิบนะครับ แล้วก็ตั๋วสุ่มตัวธรรมดาอีกร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับ ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้พูดนะ เพราะว่า เสียงมันแหบแล้วก็ช่วงต่อไปคือจะไม่ค่อยพูดนะครับ เรื่อยๆเลย นี่ก็ท้ายคลิปแล้วนะครับ เพราะว่า ก็ฟังเพลงกันไป ก็ยังไม่มา มาแล้วไหมมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย อะไรครับเลทเลท ไปเลย เฮ้ยเฮ้ยสิบโลสิบโลมาครับสิบโลมาแล้ว What the fuck สิบโล ไปต่อ ไม่รู้มันจะมาไหมสิบโลไปไหมสิบโลไปไหม ผมไม่น่ามา อ่ะเรา จบ ก็มาครับครบเซตของมันเลท อ่า ไปเลยไปเลย เนี่ยของ มองไม่เห็น ไปตรงนี้ต่อ อืม เราผ่านเราผ่านเราผ่าน โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับ ไอ ดี Reroll Honkai นะครับ Honkai Star rail ก็ใครที่สนใจหรือต้องการสั่งซื้อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ส่วน ไอ ดี นี้ก็แจกเหมือนกันนะครับ ใครที่ตอบคำถามถูกผมจะแจกนะครับคำถามจริงใต้คอมเมนต์นะครับ